สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย เฮงรุ่งเรือง กับพ่อยอด บุรีรัมย์นะครับ เลขเด็กน้อยแฝดนะครับ เพิ่นให้ต่องวดมาแล้วนะครับ 3 ตัว 2 ตัว ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 นะครับ เพิ่นสิมาได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อ ตอนนี้หนูอยู่กับลุงเฮง ขออนุญาตให้ลุงเฮงสัมภาษณ์นำเด้อค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ลุงเรามาถ่ายคลิป
ครับ สวัสดีครับ
มาถ่ายคลิป เพิ่นกำลังจะกลับ ก็เลยเห็นไลน์ก็เลยอยากอัดนำ
โอ้ ครับ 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 สวัสดีครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อนครับ ขอโทษครับ ใจเย็นๆครับ เอาไว้ในกระเป๋า ครับ โอ้ โทรศัพท์ผมเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไร โทรไม่อยากจะติดเลย ครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะลุง ได้ยินอยู่
ครับ เด็กแฝดงวดนี้เขาก็ให้น้อยๆอยู่ครับ
ค่ะ ให้น้อยๆ เพิ่นให้วิ่งรูดตัวใดลุง
ครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ครับ รัฐบาลไทยนะครับ ของเด็กแฝดสามคนนะครับ แล้วก็ วันที่ 16 มีนาคม ปี 2567 นะครับ
ครับ
เด็กแฝดเขาให้วิ่ง 9 เม็ดเดียวครับ วิ่งรูด 9 เม็ดเดียว
วิ่งรูด 9
เม็ดเดียว
เพิ่นให้วิ่งบนล่างหรือจังใดลุง
ครับ ให้วิ่งบนล่างเลยครับ ครับ ทีนี้ก็จับคู่สามตัวเม็ดเดียวครับ 899 ครับ
899
899
ครับ แล้วก็สองตัวบนล่างครับ 99 55 35 ครับ
99 55
3 35
35
ครับแล้วก็เน้นที่99
เน้นที่99
ครับก็ ซื้อได้ทั้งบนและล่างเลยครับเขาก็ให้มาแค่นี้แหละแล้วก็รอ ไอ้ โค้งสุดท้ายใกล้จะออกแล้วเขาจะให้อีกรอบหนึ่งทีนี้งวดที่แล้วนี่ แม่เขาฝันได้ แต่เขาจะบอกก็กลัวว่าไม่ถูกเลยไม่กล้าบอก แม่เขาฝันว่าเขาเล่นไฮโล ทีนี้มีเจ้ามือเขย่ามาแล้วมันกระเด็น ลูกสามลูกเอี่ยวมา นี่เขาก็ซื้อ13 31 13 30เขาก็ได้อย่างละ100ครับ
อืม ฝันแม่นเนาะงวดนี้เพิ่นบ่ทันฝันแม่นบ่ค่ะพ่อ
แล้วก็ ครับ อันนี้ฝันของแม่เขาแต่ผมว่าถ้ายังไงก็ ฝันอย่างนี้ก็รีบส่งไลน์มาเลยจะได้ส่งให้คุณนนทยาด้วยว่างี้ทีนี้ ไอ้79นั้นก็ลูกเขาก็จับอีกเพราะว่า89แล้วก็เขาเอาลงอีก79พอดีเขาได้
อ๋อเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลง
สองตัวท้ายนะ5ใบครับ
เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเอองวดนี้พ่อยอดบ่ทันได้ฝันบ่ค่ะ
ก็ท่านฝันครับถ้าฝันยังไงก็จะรีบแจ้งบอกเลยทันทีครับ
อ๋อสรุปว่าในคลิปนี้มีแต่เลขเด็กน้อยแฝดแม่นบ่ค่ะพ่อ
เลขเด็กน้อยแฝดนี่ชุดเดียวหางเดียวนะครับแม่นบ่
ครับแต่ผมก็ได้นนทยาได้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีแค่นั้นเลยครับ
เพิ่นให้วิ่งรูดงวดวันที่16มีนา2567เด็กน้อยแฝดให้วิ่งรูดเก้าบนล่าง ให้เลขสามโตวมาหางเดียวคือ899
ครับ ครับ899แล้วก็
สองตัวบนล่าง
สองตัวก็บนล่างเหมือนกันครับ
สองตัวบนล่างมี99 55กับ35ลงถือบ่ค่ะพ่อ
ครับถูกต้องครับแต่เน้นอยู่ที่99เม็ดเดียวครับตัวกันครับ
ค่ะ เน้น99 55กับ35เป็นชุดกันแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับซื้อได้ทั้งบนและล่างครับ
อืม
ของพ่อท่านได้เนาะครับเนาะ
เพิ่นบ้านฝัน พ่อยอด
ผมยังไม่ได้ฝันแต่ผมก็ส่ง ไลน์และคุณนนทยาได้สัมภาษณ์ออกไปแล้วครับ
ค่ะลงไปแล้วที่ว่าบ่แม่นเลขฝันเป็นเลขสูตรก็รออีก
เป็นเลขสูตรคำนวณครับคือ ผมเน้นที่ วิ่ง อะไรเนาะผมก็ไม่ได้ดู
ค่ะบ่เป็นหยังเพิ่นเขาไปเบิ่งในช่องได้ อ้าวสรุปว่าเด็กน้อยแฝดนี่จะมีโค้งสุดท้ายอยู่แม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับแล้วก็ ครับมีอยู่ครับใกล้ๆจะออกก็เลยครับ
ใกล้ๆจะออกจังจะมีโค้งสุดท้ายแล้วก็จะมีเลขความฝันของพ่อในคลิปเดียวกันแม่นบ่ค่ะ
ครับ แต่ เลขฝันแล้วก็เลขของเลขแปดฝันด้วยก็คลิปเดียวกันวันเดียว โค้งสุดท้ายใกล้จะออกประมาณ2 วัน 3 วันนะครับ
มีคนถามหลายคนอยู่เด้อค่ะว่าเด็กน้อยแฝดนี่เรียนอยู่ชั้นปใดแล้วพ่อ
ตอนนี้เรียนป.1 แล้วครับ
อืมปหนึ่งประมาณ 7 ขวบเนาะ
เขาปหนึ่งแล้ว ปหนึ่งนี่
6 7 ขวบ
ครับครู
6-7 ขวบนี่ละ
ครับครูในโรงเรียนก็ถามเด็กแฝดเหมือนกันแหละเด็กแฝดก็บอกถูก
อื
กันทุกงวดเลย
ม เพิ่นอยู่จังหวัดใดก็พ่อ
ก็อยู่ในบุรีรัมย์ด้วยกันนะครับ แต่เขาอยู่ในตัวเมืองผมอยู่บ้านนอก
อ๋อ เอออยู่ในตัวเมืองพ่ออยู่บ้านนอกหลานไปอยู่ในตัวเมือง
ในตัวเมือง
ก็เลยบ่ค่อยเห็นกันมีแต่ส่งไลน์หากันแม่นบ่คะพ่อ
มันส่งไลน์ให้อย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับแล้วก็มีแต่โทรหากันได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ส่งไลน์ให้กันไม่งั้นก็ มีธุระอะไรเขาก็จะไปมาหากันครับ
ดีเนาะลูกเพิ่นให้โชคเนาะบางเที่ยผู้หนึงบ่บอกผู้หนึงก็บอกสรุปหนูฟังอยู่นี่แม่เพิ่นถือแทบทุกงวดแม่นบ่พ่อ
ครับครับ ครับทุกงวดไม่เว้นเลยครับ
อืม
อืมบ่เว้นจักงวด
ลูกลูก ลูกเพิ่นให้โชคแหม
ครับคือ มางวดที่แล้วนี่เลยเขาได้น้อยเขาได้ทุน300คูณ100แล้วก็ได้
ปกติมันสิได้หลักพัน
ท้ายสามตัว9 5ใบแค่นั้นเองครับ
อืม
ได้หลักพันได้หลักหมื่นตลอดเลย
โอ้งวดนี้อันแอดมินก็สิได้เอาน้ำอยู่ดอกพ่อ
เลขมันหางเดียวเนาะ
ครับครับ
ครับเลขหางเดียว
ครับก็ลองตามดูเพื่อไม่แน่ครับบางทีก็ อาจจะเข้าอย่างว่าเนาะแต่เข้าก็ได้เยอะแม่เขานี่ไอ้ตอนทีซีหรือว่า79อะไรทีซีได้เกือบ500,000แล้วมั้งครับ
มันเป็นเลขเบิ้ลเนาะงวดนั้นเพิ่นได้ 44 เพิ่นให้ 43โตได้งวดนั้นเนาะพ่อเนาะ
อืมเป็นเลขเพิ่นมันออกง่ายเนาะ ครับ
งวดนั้นเป็นเลขเบิ้ลเพิ่นให้ 43โตแต่
ครับ ครับ
โอ
มันออก 544
้ ว่าน้ำออก 544เพิ่นให้4 มาสามตัว
ครับเขาถูกมาตั้งแต่ปีที่แล้วมาตลอด
อืม
แต่งวดนี้เขาฟันได้อย่างนี้แล้วเขาบอกมาเขาว่าให้เน้นที่ ล่างก็มีว่า55 35แต่บนนี่ก็ว่า99เม็ดเดียวแต่ก็บอกว่าให้ซื้อกันบนล่างด้วยก็ว่างั้น
อ๋อ
กันกันบนล่าง
99ตัดไปกันบนล่างเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเลข
ครับผม
อ๋อเพิ่นเห็นมันเก้ามาสองตัวเพิ่นก็เลยมั่นใจว่าเลขเก้าจะมาเพิ่นเลยให้วิ่งรูดเก้าบนล่างเลย
ครับก็เหมือนของผมก็มีแต่คำนวณก็มีแต่เน้นอยู่ที่ อะไร33แล้วก็72เนี่ยตัวเน้นเลยแต่ที่เคยออกกับคุณนนทยาครั้งแรก
ค่ะค่ะ
คือได้72อันนี้มันอยู่ตรงนั้นเองครับ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของ เด็กน้อยแฝดนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กน้อยแฝดให้ต่องวด3ตัว2ตัวให้มาแล้ว งวดวันที่16มีนาคม67นะครับ เพิ่นก็ให้มาวิ่งรูด 9บนล่างเม็ดเดียวนะครับ ให้เลข3ตัวมากัน899หางเดียวนะครับ สองตัวก็เป็น99 55 35นะครับ เพิ่นก็เน้นให้เลข3ตัว899นะครับสองตัวก็99นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ